โดนคนทักว่ามีองค์ หรือฝันเห็นพญานาคก็ไม่ต้องทึกทักแปลความหมายมากมาย ท่านก็เป็นมงคลอยู่แล้ว เรื่องราวจะลึกซึ้งเพียงใด ก็ให้พูดดีๆ อธิษฐานดีๆเข้าไว้ ทึกทักมากก็เสียจิต เพราะมันจะครุ่นคิด ไขว่คว้า ขุ่นมัว ไปกับเรื่องที่อาจจะเป็นอดีต หรืออาจจะเกิดขึ้นในอนาคต หรืออาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเลย เป็นแต่เพียงแค่ความคิดจินตนาการค้างจิตไว้ในหลายภพหลายชาติก็เท่านั้น แต่ถ้าไม่เท่าทัน อาจจะเสียเวลาทั้งวันเดินทางไปหาหมอดู หาผู้รู้ต่างๆ ที่เราไม่รู้ว่าเขารู้จริงหรือเปล่า แล้วเราลองมารับสารภาพกับตัวเองจริงๆว่าเราอยากให้เขาทำนายว่าอะไร อยากให้เขาพูดว่าอะไร ว่าเราเป็นลูกหลานท่าน ว่าเป็นลูกหลาน ท่านมาเกิดใช่หรือไม่ แล้วฟังแล้วยังไงต่อ ก็ดีใจ แล้วก็คิดอะไรต่ออะไรไปใหญ่โต ความจริงมันไม่ใช่เลย จากฝันนิดเดียว พาทั้งเสียเวลา พาทั้งหลงสติ หลงอัตตาตัวตน เพียงแต่รู้ ไม่ทึกทัก ตีความฝันไปเอง ว่าอ๋อ ท่านก็คงมาให้เราปฏิบัตินั่นเอง ท่านก็คงมาให้เราเพิ่มพูนความดีนั่นเอง ถ้าเราไปตีให้มันเยอะ มันก็ยุ่ง ยิ่งยิ่งขึ้นไป จิตคนเรามันชอบอยู่แล้ว เรื่องลึกลับ หรืออยากเป็นใหญ่เป็นโต เพื่อเติมเต็มปมด้อยของตนเอง แต่ความจริงแล้ว มันไม่ค่อยจะสร้างประโยชน์ มีแต่สร้างโทษ เพราะปล่อยจิตใจให้ถูกกิเลสชักนำให้หลงทาง ทึกทักมาก ยึดมาก ก็เรื่องเยอะ นิดหน่อยเราก็วุ่น ถ้าเกิดยึดน้อยเราก็วุ่นน้อย ถ้าท่านอยากบอกอะไรจริงๆ ท่านก็หาทางบอกของท่านเองจนได้ เราไม่ต้องขวนขวายให้วุ่นวาย แต่ต้องเตรียมจิตพัฒนาใจ ขัดเกลากิเลสไว้ เจริญสติเจริญปัญญาไว้ เตรียมพร้อมกับสิ่งที่จะรับรู้ เพราะมัน ก็มีเทพจริง เทพปลอมอีก ถ้าเสด็จจริง ถ้าเสด็จปลอมมีทั้งนั้น ถ้าขาดปัญญานี่จะหลงทางมืดแปดด้านเลยทีเดียว แยกแยะอะไรไม่ออก และปัญญาสำหรับปุถุชนที่ไม่ได้ฝึกสติฝึกสมาธิจนจิตละเอียดพอนั้น ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ แยกไม่ออกกันเลยทีเดียว สติปัญญานี้สำคัญมากๆ และความหลงนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัว จงระวังและแยบคาย เพราะปัญญาของคนสะสมมาไม่เท่ากัน ปัญญากับความงมงาย ความจริงมันคนละเส้น แต่บางทีมันดูเหมือนกันเหลือเกิน แต่มันมีอุเบกขาและสติปัญญามาถ่วงดุล ภาพปาฏิหาริย์บางอย่าง บางทีมันก็ปรากฏให้รับรู้ แต่เพียงเท่านั้น ท่านก็แสดงก็ปรากฏในส่วนของท่าน ผ่านสิ่งต่างๆ ให้มนุษย์ได้เห็นชัดขึ้น เช่นก้อนเมฆพญานาค หรือถ่ายติดพญานาคเป็นต้น แต่ผู้รู้ผู้ดู คือตัวจิตของเราก็ต้องมีปัญญา ดูรู้ปิติอุเบกขา ให้เป็น แต่ละคนก็ต้องใช้ปัญญา ใช้ลิมิตในการรับชมของตนเองในแต่ละคน แล้วก็ขึ้นอยู่กับบารมีวาสนา บางสิ่งก็ไม่ได้ประทานให้ทุกผู้ทุกคนได้รับรู้ ก็ไม่ชัดเจน มันเป็นอจินไตยและเป็นอนัตตาในอจินไตยนั้นๆ ด้วยวิเศษแค่ไหนก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปในที่สุดเหมือนกัน อย่าหลงเข้าไปในหมู่คนหลง เพราะเรามันก็ยังไม่รอดเท่าไหร่ ถ้าหลงไปในหมู่บัณฑิต เหล่านักปราชญ์เขาเดินทางไปยังไงเราก็เดินตามเขา จนเราแข็งแรงปัญญาเติบโตเอง ดังนั้นจะต้องพิจารณาให้ดี ไม่ใช่อะไร ฝันนิดฝันหน่อย ก็พาเราออกนอกลู่นอกทาง เอะอะอะไรนิดอะไรหน่อย ก็พาเรายึดถือ สร้างอัตตาตัวตนเพิ่มว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษ วิเศษอย่างนั้นอย่างนี้ มีแต่กิเลสทั้งนั้น
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ